บ้านป่านะครับเพื่อนทุกคน เช้านี้เจอกันนะครับผมมาเก็บเห็ดกันนะครับ เก็บเห็ดป่าบนดอยนะครับเพื่อนทุกคนโอ้ดอกใหญ่จังเลยครับผมดูครับโอ้โหดอกนี้ ดอกใหญ่มากเลยเพื่อนทุกคน นี่ดอกหนึ่งจ้านี่เป็นเห็ดลมเห็ดตะไคร้นะครับเพื่อนๆโอ้ดอกใหญ่ครับผม สามดอกนี่อิ่มเลยนะครับเนี่ย ตำน้ำพริกนี่มาหม้อสักคำนะครับอร่อยเลยครับนี่ ดอกตุ่มๆมันบานเลยครับ นี่ดอกมันบานก็มี ว้าว สีสวยจังเลยครับเพื่อนๆนี่ดอกนึงครับ อืมงามเลยครับผม เช้านี้ก็มาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆบรรยากาศบนยอดดอยนะครับเนี่ย โอ้โหต้องเดินระมัดระวังเลยนะครับ อากาศบนยอดดอยนี่สดชื่นมากเลยครับ มาเที่ยวบนใครว่างก็มาเที่ยวบนป่าบนดอยนะครับผมนี่ เจอดอกนึงแล้วครับ โอ้ดอกนี้ดอกงามๆเลยจ้ะ มาเก็บเห็ดกันนะครับดอกนี้ โอ้มีดอกนึงครับเพื่อนๆโอ้ดอกงามๆเลยนี่ ดอกตุ่มๆนะครับผม ไปเจอเจอดอกนึงนะครับ ตรงนี้ครับผม ไปเก็บเห็ดป่าเก็บดอยกันนะครับ ดอกนี้อยู่สูงเกินไป แต่ว่าดอกนี้ดอกเล็ก นี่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 เล็กครับผมนี่ กำลังเกิดใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาดอกนี้ก่อนครับเพื่อน โอ้ดอกนี้ นี่ นี่คือการ เก็บเห็ดบนยอดดอยนะครับ นี่คือบนยอดดอยครับเพื่อนๆทุกคนดู บรรยากาศนะครับ บรรยากาศเย็นมากเลยสงสัยฝนจะตกแล้วครับ เราก็จะไปเก็บเห็ดกันลงไปเรื่อยนะครับเพื่อนทุกคน ทั้งเห็ดทั้งหนอนะครับวันนี้ หนอเอาหนอไปต้มด้วยครับต้มกินกับตำเห็ดเนี่ยฮะ ตำเห็ดตะไคร้เห็ดลมเนี่ยอร่อยนี่นะครับ ไปเพื่อนไป เที่ยวป่ากับบ้านผมกันนะครับพาไปเที่ยวเที่ยวป่านะครับแจ้งบ้านป่านะครับวันนี้ ต้องมาเที่ยวบนป่าบนดอยโอ้ ข้างล่างเห็นอะไรไม่รู้นะเพื่อนมองเห็นไกลๆน่าจะเป็นเห็ดตะไคร้นะหล่นข้างล่าง ดอกใหญ่ๆมากเลย เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเห็ดอะไรครับ เมื่อกี้มองเห็นแวบๆอยู่นะ น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้นะ จิ๊บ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  ใช่เลยครับผม ดอกนี้ดอกใหญ่ โอ้ เห็ดตะไคร้บ้านเรานี้มันดอกใหญ่นะครับมันลำ ตำน้ำพริกนี่เหมาะแต่แต่เลย นี่ดอกใหญ่ ดอกนี้เพื่อนทุกคนดูครับผม มีแต่ดอกใหญ่แล้วครับงานนี้ เก็บเห็ดกันนะผมแจ็คบ้านป่านะครับสุดยอดบรรยากาศบนยอดดอย